ทนา
อืม
ความรู้สึกต่างๆที่มันผัสสะ
ครับผม
ผัสสะทั้งตาหูลิ้นจมูกกายสมอง
ครับ
แล้วแกจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาวินิจฉัยอีก
โอ้โห
เพราะมันประกอบมันเป็นรูปทางตารูปทาง หูรูปทางจมูก
อืม
เพราะว่าแกรู้สึกกลิ่นได้ไหม
ได้ครับ
แกรู้สึกได้ไงอ่ะอาศัยจมูก
ครับ
ถูกต้องไหมเหตุของกลิ่นก็คือจมูกและเหตุของจมูกคืออะไรอ่ะ
อืม ครับ รูป
เหตุของจมูกก็คือรูปมันมันมันกว้างไประหว่างรูปกับจมูกคืออะไร มันก็คืออะไรมันก็คือ การกระทำ
อืม
กระทำของอะไรก็ไม่รู้
ครับ
มันเป็นหลักใหญ่ๆมันเกิดจากตัณหาและเกิดด้วยอำนาจอวิชชาทำให้แกได้กลิ่นและแกเลยหลงไหลในกลิ่น
อืม ครับ อืม
เออถ้าแกไม่มีจมูกแกหลงไหลในกลิ่นไหม แกรังเกียจกลิ่นไหมไหมเพราะงั้นทั้งหลงไหลและไม่หลงไหลทั้งเกลียดและชอบมันก็เกิดมาจาก
ไม่
การให้ค่า
อืม
การให้ค่าที่มันเป็นอัลกอริทึมสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
ถ้าแกตาบอดแกก็แกหลงไหลในรูปไหม
ไม่ครับ
แล้วก็เกลียดชังในรูปไหม
ไม่
ถ้าแกหูหนวกนะครับเสียงด่าเสียงทอเนี่ย
โอ้ไม่มีผล
ไม่มีผล
ครับ
ถูกต้องแกหลงไหลในเสียงไหม
ไม่ครับ
แล้วก็แกเกลียดชังเสียงไหมไม่มี
ไม่แล้วครับ
งั้นถ้าเราไม่มีตาหูลิ้นจมูกกายสมองเราก็เป็นอริยบุคคลสิว่าอย่างเงี้ย
น่าจะใช่อาจารย์
เออ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่ใช่อย่างมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะงั้นในพุทธศาสนาเนี่ยมันมันมันละเอียดลึกซึ้งละเอียดละออและคำพิรภาพกว่านั้นอีกเยอะท่าน
อืม อืม
ฟังกันไม่รู้เรื่องกันแล้วกันอ่ะอันนี้ข้ายกตัวอย่างแค่นามรูปขึ้นมา
ครับ
หลังจากนามรูปยังมีผัสสะ
โอ้โห
มันก็มีวงล้อของผัสสะหลังจากผัสสะก็ยังมีเวทนาวงล้อของเวทนาอีก วงหลังจากเวทนายังมีตัณหา
โอ้โห
อุปาทานภพแล้วก็ชาติมันก็วงบนวงล้ออย่างเงี้ยแล้วแกจะเข้าใจเนี่ย
โอ้โห ไม่
ข้าถึงบอกว่าข้าถึงข้าพิจารณาไอ้ตัวนี้แล้วมันปรนนาได้ว่าเอ้ยกูตีอวิชชาแตกเลยวะ
อืม
อวิชชาแตกก็คืออะไร
ครับ
มันเป็นวงล้อของปัญญาข้า
อืม
ในปฏิจจสมุปบาทของข้า
ครับผม
ข้ารู้ว่าข้าเข้าใจแล้วชาติเนี่ยไม่เกิดขึ้นมาคือที่มันปรากฏเนี่ยเรียกว่าชาติ
อืม
นะครับมันอาศัยภพภพคืออะไรภพก็คือมึงทั้งชีวิต
อืม
มาจากรูปนามมึงนั่นแหละ
ครับ
แต่นี่เขาแยกย่อยออกมาเพราะงั้นเมื่อภพเกิด
อืม
เหตุของภพคืออะไรท่าน เหตุของภพก็คืออุปทาน
สุดท้าย
อุปทานที่ยึดมั่นมันนั้นยึดมั่นนี่ท่านยึดมั่นนั้น
อืม
คือท่านเข้าใจในการตีอวิชชาเนี่ยท่านถึงได้เอาเอาหัวข้อนี้มาวางไว้
อืม
ไม่งั้น อริยสัจสี่เนี่ยวางไว้ตรงไหนท่าน
นั่นดีครับ ไม่ทราบ
อริยสัจสี่ นะครับ อริยสัจสี่เนี่ยมันวางที่ตรงชาติเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับในวงล้อนั้นวางไม่ได้สัญญาที่เราใช้เป็นตัวหลักเลย สัญญานี่มันเป็นจิตสังขารเลยนะฮะ
ครับผม
ที่เอามารวมกันสัญญาทั้งหลายทั้งปวง นะครับจะดีจะชั่วมันก็อยู่ในสัญญา
อืม
นะครับมันเอาไปวางไว้ตรงไหนทำไมไม่มีในปฏิจจสมุปบาทหรือท่าน
อืมไม่มีในหัวข้อ
ไม่มี
ครับผม
นะครับ เอ่อรูป นะครับเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
อืม
ในขันธ์ห้าเนี่ยไอเวทนาทั้งสี่เนี่ยรูปปรากฏอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันอยู่ตรงไหนในปฏิจจสมุปบาทแล้วท่าน
อืม
เพราะงั้นน่ะมันเป็นแค่หัวข้อท่านจะต้องตีมันให้แตก พระองค์เจ้าท่านก็ตีแตก พระผู้ทรงคุณทั้งหลายที่ก็ต้องตีพวกนี้แตก
ครับผม
นะครับ แต่นี่ของเราลอกเข้ามายังสับสนอยู่เลยเรื่องขันธ์ห้านะครับว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์เด้อขันธ์ห้าตัวไหนเป็นทุกข์
อืม อืม
ขันธ์ห้าคืออะไร รูป
รูป
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
นาสัญญาสังขาร
ไอ้นี่ก็คือรูปนามนะครับรูปนามเกิดมาเป็นทุกข์ไหมถ้าอธิบายให้ฟังเมื่อกี้
อืม
เพราะว่ารูปก็คือรูปมันอาศัยอาหาร
ครับผม
นี่อาศัยกรรมอาศัยตัณหาอาศัย
กรรม สัญญา
อาศัยอวิชชาแล้วก็อาศัยรูปอันนี้เป็นวงล้อของมันที่เป็นแค่หัวข้อในวงล้อหัวข้อมันยังแตกแยกย่อยอีกหลายๆวงล้อ
ครับ
นี่แค่รูปนามแล้วแกจะเข้าใจเหรอแกเข้าใจเรื่องของผัสสะไหมล่ะ ผัสสะมันเกิดจากอะไรแกต้องเข้าใจจากรูปนามมาก่อนชาติมาก่อนมันถึงได้มีผัสสะขึ้นมาได้
ครับ
ด้วยความสมบูรณ์ของรูปได้ แกเข้าใจเหรอผัสสะผัสสะอาศัยอะไรครับ ผัสสะอาศัยอะไรครับ ผัสสะอาศัยอะไร ไอ้นั้นมันมันมันหัวข้อไง
อืม
ผัสสะต้องมีอายตนะมันต้องมีผัสสะอยู่แล้วถ้าไม่มีอายตนะมันจะมีผัสสะได้ไง
อืม ครับ
ถูกต้องไหมมันก็ไปลงหัวข้อของปฏิจจสมุปบาทก็ผัสสะก็คืออาศัยอายตนะแต่เรารู้อยู่แค่นั้น
อืม
แต่จริงๆอะผัสสะอาศัยอะไรท่าน ไอ้นั้นมันแค่หัวข้อ มันต้องตีแตกหัวข้อออกมาสิ
อืม
เอออย่างเงี้ยต้องท้ารบกันได้แกว่าไหมผัสสะอะไรเลย
ครับ
มโนวิญญาณ
เนี่ยมันเยอะไปหมดเราก็พูดได้แค่หัวข้อผัสสะอาศัยวิญญาณ อันนั้นก็ถูก
มโนวิญญาณ
มโนวิญญาณไม่ได้
มโนวิญญาณในอายตนะทั้งหลาย
ไม่ได้ไอ้นั้นมันสัญญาครับ
แล้วอะไรเขาไปรู้
โอ้ยิ่งง่ายใหญ่เลยแกเอาอะไรเข้าไปรู้